ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ เรื่อง order and request นะคะ ก็คือประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องนั่นเอง ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับประโยค open your book and close your book ใช่ไหมคะ คือเปิดหนังสือกับปิดหนังสือนั่นเองนะคะ เราจะเปลี่ยนจาก book เป็น eyes ก็ได้นะคะ eyes คือตาใช่ไหมคะ คือลืมตากับปิดตานั่นเองนะคะอ่ะ open your eyes, close your eyes นะคะอ่ะมาดูประโยคที่เราจะเรียนในวันนี้ อ่ะประโยคนี้นะคะ show me a slash an แล้วก็จุดๆจะต้องเติมคำศัพท์ตรงนี้นะคะ show me a an นะคะ คือ show S H O W นะคะ show แปลว่าแสดง me me แปลว่าฉันนะคะ ไม่ใช่ของฉันนะคะ ถ้าของฉันจะเป็น your แต่ถ้า me เนี่ยเดี๋ยวมันจะแปลว่าฉันนะคะ a กับ an เนี่ยมันจะมีความหมายเหมือนกันก็คือมันจะมีความหมายเท่ากับ 1 ซึ่งเท่ากับ1ยังไงก็คือเราจะใช้กับสิ่งของคนสัตว์สิ่งของที่มันมีจำนวนเท่ากับ 1 นะคะ มันจะถ้าเกิดมากกว่า 1 เนี่ย เราจะใช้ a กับ an ไม่ได้ เราจะมีการเติม s ที่คำศัพท์นั้นๆ ใช่ไหมคะแล้วก็จุดๆก็คือเติมสิ่งที่ขอลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่น Show me a book. Show me a book. แสดงหนังสือของเธอให้ฉันดูหน่อย หรือว่าขอดูหนังสือหน่อยสิ หรือไม่ก็ show me an eraser ขอดูยางลบหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อยซิว่าเธอมีไหม ยางลบของเธอสวยไหม อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะเรามาดูความแตกต่างของ a กับ an เห็นไหมคะ a เนี่ยคำที่ตามหลัง a เนี่ยตัวแรกจะเป็นพยัญชนะเนี่ยตัวแรกตัว b ใช่ไหมคะ เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษ แต่ an นะคะคำที่ตามหลัง an นะคะ ตัวแรกตัว e เห็นไหมลูก ตัว e เป็นสระภาษาอังกฤษดังนั้นเราต้องใช้ an นะคะ สระภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ คือ a e I O U an เราจะใช้กับ 5 ตัวนี้นะคะ ซึ่งคำที่ตามหลัง an เนี่ยมี 5 ตัวนี้ปุ๊บ คำที่ตามหลัง an เนี่ยจะต้องเป็น 5 ตัวนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ 5 ตัวนี้ปุ๊บ หนูต้องเป็นอะไร ต้องเป็น a ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นพยัญชนะ พยัญชนะเราใช้ a แต่ถ้าสระเราใช้ an นะคะ อันนี้ในเรื่องของ a an นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือประโยค show me a slash an นั่นเอง อ่ะ มาดูประโยคถัดไป Can you help me? Can you help me? อ่ะ มาดูว่ามันแปลว่าอะไร Can can แปลว่าสามารถ you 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 คือคุณใช่ไหมคะ help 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 นะคะ ตัว p help คือช่วยเหลือนั่นเอง me me เหมือนเดิมเลยก็คือฉันนะคะประโยคนี้มี question mark มี question mark แสดงว่ามันเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ question mark มันเป็นเครื่องหมายคำถาม เมื่อมีเครื่องหมายนี้แสดงว่าประโยคนั้นเป็นประโยคคำถามนั่นเอง Can you help me? แปลว่า คุณสามารถช่วยฉันได้ไหมนั่นเองนะคะอ่ะ อันนี้คือประโยคสองประโยคที่เราเรียนรู้กันในวันนี้นะคะอ่ะ มาดูใบงานของเราค่ะ อ่ะนะคะใบงานของเรานะคะก็คือยังเป็นเรื่อง order and request เหมือนเดิมนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ จดประโยคเหล่านี้ลงไปในสมุดนะคะ พร้อมกับฝึกพูด ฝึกพูดนะคะและอย่าลืมตกแต่งมาให้สวยงาม พร้อมกับเขียนชื่อเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วทุกครั้งนะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ